สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะมาขายสายเชื่อมมิกนะคะ ตัวนี้ขนาด ห้า เมตรไปเลยนะคะยาวๆไปเลย เพราะว่าที่แถมกันนะคะ จะอยู่แค่เมตรกว่าๆสองเมตรเองนะคะ แต่นี่เราจุใจไปเลย ห้า เมตร เราไม่ต้องมานั่งเดินสายไฟให้ยาวนะคะ แล้ว ห้า เมตรตัวนี้คือกำลังดีนะคะ เพราะว่าถ้ายาวเกินไปนะคะ สายมิกมันจะไปยาวเกินแล้วมันจะไม่ดีมันจะตันแล้วหรือจะแบบว่าเดินเครื่องอะค่ะลำบากนะคะ แต่นี่คือมา ห้า เมตรกำลังพอดีจริง ๆ แล้วของที่แถมนะคะก็จะมี contact tip ให้นะคะ อันนี้ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ตรงหัวนะคะ ที่ใส่ไปแล้วคือ หนึ่ง มิลนะคะ ก็คือพร้อมใช้ไปเลยนะคะ พร้อมโปรแถมนะคะ นี่ แถมลวดฟลักคอไปเลยนะคะ นี่ขนาด ศูนย์จุดแปด หรือ หนึ่ง มิลนะคะ ให้เลือก หนึ่ง อันนะคะ ขนาด หนึ่ง โลนะคะ แกะออกมาแล้วเป็นไซส์นี้เลยนะคะ แถมไปเลยฟรีๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราแกะตัวเชื่อมมิกให้ดูนะคะ นี่แกะออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสายไฟนะคะ เห็นไหมสายไฟขนาดใหญ่นะคะ เวลาเชื่อมนะคะ ก็จะเสถียรนะคะ แล้วพร้อมกับตัวนี้นะคะ เป็นเหล็ก นี่นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติปกตินะคะ ถ้าพวกถูกๆนะคะแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบพวกพลาสติกนะคะ แต่นี่คือเป็นเหล็กเลย มันจะทำให้การเดินเสถียรนะคะ เนี่ย ยาวถึงห้าเมตรเลยนะคะ ต่อนะคะ ต่ออย่างนี้ ต่อตามนี้ได้เลย หัวมันก็จะแบบนี้ถูกต้องไหมคะ เนี่ยอ่ะดู หัวอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือต่อกับตู้เชื่อมสองระบบปกติได้เลย ต่อไม่ยากนะคะ พี่ช่างน่าจะรู้อยู่แล้วก็คือหมุนเข้า อันนี้ก็หมุนแล้วก็ใส่ นี่ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นจุกคล้ายๆสวมเร็วอย่างนี้ อ่ะดัน แล้วก็หมุน อ่ะก็คือพร้อมเริ่มงานได้เลย ตามนี้เลยนะคะ ส่วนใครสนใจตู้เชื่อมสองระบบก็คือสามารถถามแอดมินได้นะคะ โปรตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แถมไปเลยนะคะลวดเชื่อมมิกนะคะ หนึ่งม้วนนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาไซส์ ศูนย์จุดแปด หรือ หนึ่ง มิลก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ